สวัสดีครับ ผมเสี่ยตะวันฟักทองแดนอีสานนะครับ ตอนนี้ก็มีการเคลื่อนไหวของตลาดนะครับ แนวโน้มนะครับผม หรือว่าหลายๆอย่างนะครับที่ในช่วงนี้นะครับ จะเป็นฤดูของอีสานนะครับ ที่กำลังจะเตรียมดินแล้วก็เริ่มลงกันนะครับ ผมก็จะเอาข้อมูลนะครับมาฝาก เอฟ ซี นะครับ ฝากชาวสวนนะครับ ครับผมช่วงนี้ก็น่าจะเป็นหลักๆก็คือหลายคนที่ถามเข้ามาช่วงนี้คือว่า ควรปลูกพันธุ์ไหนหรือปลูกแล้วจะชนราคาไหมครับผมก็คืออากาศไอโอกาสชนราคาคือน้อยนะครับผม แต่นะครับคือผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับ ช่วงนี้นะครับ ถ้าใครลงฟักทองลายนะครับ ราคาน่าจะดีนะครับผม เพราะว่าส่วนมากจะลงดำกันนะครับผม นี่ผมจะบอกชาวสวนนะครับ ให้มองมุมที่มันต่างจากคนอื่นนะครับ เพราะว่าคนอื่นจะชอบลงดำกันนะครับ คือเริ่มฤดูจะลงพันธุ์ดำกันนะครับ แต่ถ้าใครแบบลองพลิกแล้วก็เปลี่ยนไปนะครับ จะลงพันธุ์ลายในช่วงที่คนอื่นลงพันธุ์ดำนี่จะชนราคานะครับผมครับ แล้วก็หลายคนก็ถามว่าช่วงนี้ราคาฟักทองเป็นยังไงนะครับ ขาลงครับผม แต่ลงไม่มากนะครับ ก็คือจะขยับลงมาอีกนะครับ แล้วมีข้อสงสัยนะครับ แล้วก็ประเด็นดราม่าในแนวคิดของชาวสวนกับแนวคิดของพ่อค้านะครับ ก็จะมีคำพูดกันที่แบบไม่โอเคนิดนึงก็จะเป็นปกตินะครับผมก็คือว่าชาวสวนตอนนี้ถ้าเป็นขาลงก็จะบอกว่า ลงเพื่อกดราคาสวนใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ ก็คือของมันเยอะ มันเริ่มเยอะก็คือราคาตลาด มันก็จะตันครับ ถ้าของเยอะมันก็ตัน ถ้าราคาไม่ลงแผงไม่ออกไม่มีใครซื้อในหน้าไร่ มันก็ทิ้งของมันก็ดันไปเฉย ก็คือลงราคามา ลงราคามาปุ๊บ ปลายทางก็จะระบายของได้ แรงบริโภคก็จะไปต่อได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะชาวสวนก็จะสงสัยอีกนะครับว่าทำไมของไม่เยอะทำไมราคาลง ใช่ครับ คือชาวสวนจะรู้แค่ในมุมตัวเอง ในเขตตัวเอง ในจังหวัดตัวเอง ในบริเวณที่ตัวเองอยู่อ่ะ ก็จะมองแค่เห็นแค่จุดนั้นนะครับ เต็มที่ก็ได้แค่อีกจังหวัดหนึ่งที่ใกล้เคียงที่จะมองเห็นว่า มีฟักทองไม่มีฟักทองนะครับแล้วจะคิดว่ามันมีไม่เยอะเพราะคุณเห็นแค่โลก ตรงนั้นนะครับ สามารถเห็นได้แค่ตรงนั้นนะครับเลยคิดว่าฟักทองไม่เยอะทำไมราคาถึงลง แต่นะครับแต่พ่อค้านะครับถ้าเป็นระดับใหญ่ๆหรือกลางๆขึ้นไปนะครับ เขาจะมองเหมือนมองอยู่บนดาวเทียมนะครับเขาจะรู้เวลารู้ช่วงรู้ของ ว่าจะออกประมาณไหน กี่วัน ฟักทองจะเยอะ นี่คือเขาจะรู้ล่วงหน้าว่าฟักทองจะราคาลง แล้วมันก็ คือความจริงนะครับที่เขารู้กันมาเพราะพ่อค้าทุกคนเขาก็รู้จักกัน ครับแล้วก็มีถามมีลูกน้องมีข่าวมีโน่นนี่ทุกจุดเออของผมจะออกนะช่วงนี้ช่วงนี้นี่คือ เขาจะบอกว่า ราคาลงคือเตือนชาวสวนแต่ชาวสวนคิดว่าโต้แย้งว่าของไม่เยอะทำไมราคาลงนี่นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้อุบลก็เริ่มลงกันเยอะแล้วนะครับผมไม่ใช่แค่ร้อยเอ็ดนะครับร้อยเอ็ดนี่จะชุดแรกนี่คือเริ่มเลื้อยเถากบ ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับมันไม่มีถ้าอีสานนะครับเป็นหน้าฤดูของอีสานมันไม่มีแค่จุดเดียวร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้ทำได้แทบทุกจุดนะครับมันอยู่ที่ว่าการดูแลนะครับ ครับตอนนี้คือฟักทองมันไม่สามารถจะบอกว่าทำตรงไหนฤดูไหนนะครับ มันทำได้ทั้งปีทั้งฤดูแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้แค่ภาคในช่วงไหนนะครับตอนนี้คือทำได้ทุกที่แล้วนะครับผมนี่คือผมอยากเอามาบอกชาวสวนนะครับผม ครับย้ำนะครับผมอยากให้พลิกวิกฤตนะครับเป็นโอกาสแล้วก็เปลี่ยนแนวคิดจากคนอื่นนะครับ ครับแล้วมีอะไรที่อยากข้องใจจะถามก็เม้นมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงให้เรื่อยๆถามเรื่อยๆนะครับ ก็ ผมก็ยังรับซื้อเหมือนเดิมนะครับแต่บางทีไม่สามารถจะโพสต์ได้นะครับหรือว่ายังไงนะครับ ก็ยังซื้อยังขายตลอดนะครับผมไม่พูดว่าซื้อทั้งปีหรอกครับ เพราะว่าบางทีมันไม่มีของให้ซื้อก็ไม่สามารถซื้อได้ครับโอเคนะครับสวัสดีครับ